ทำไมจะต้องมองหน้าฉัน นี่บอกมาซิว่าแกเป็นใครกันแล้วมาทำอะไรที่นี่ ถ้าแกไม่พูดฉันจะเรียกทุกคน
เฮ้ เงียบซะอย่าส่งเสียงดังหันไปหันไปสิ แล้วก็เดินไปเดินไป
นี่จะทำอะไรอ่ะเดี๋ยวสิ
ไป
นี่
เดินไปสิ
อย่านะเฮ้ย
เฮ้ แกอาจจะเคยเห็นคนอันตรายมามากแต่แกไม่เคยเจอคนแบบฉัน ฉันไม่ได้มาเล่นขายของกับแก แกอาจจะยังไม่รู้สินะว่าฉันน่ะคือใครกันแน่อย่ามาทำเป็นเก่งกับฉันฉันจริงจังเข้าใจไหม
เข้าใจแล้วได้เลย
แล้วอีกอย่างนะ ถ้าแกมายุ่งกับเรื่องของฉันอีกแล้วก็ฉันจะแทงแกให้ตายตรงนี้เลย แกจะต้องตายอย่างทรมานฉันจะฆ่าแกเอาให้แกเละอย่ามายุ่งกับฉันจะดีกว่านะเข้าใจไหมถ้าไม่งั้น แกได้ตายต่อหน้าทุกคนแน่ ฉันจะฆ่าแกเอง
โอ้ได้ได้เข้าใจแล้วเข้าใจ
นี่ อย่าส่งเสียงดังอยากตายมากเหรอฮะ
มามามา
เอ๊ะหยุดสิ
เฮ้ยอย่ามามามาไม่ไม่ไม่ นี่เฮ้ยจุ
เฮ้ย นี่
ไหนไหนแกชมตัวเองว่าเก่งนัก ไหนว่าฉันผิด จริงๆฉันเก่งต่างหาก ฉันชอบคนชมฉันเพราะว่าฉันเก่ง ฉันนี่แหละร้ายกาจที่สุดไม่มีใครชนะได้แกนั่นแหละที่ไม่เคยเจอคนอย่างฉัน แต่ฉันรู้ดี ฉันคือใคร ฉันคือพริตวี ฉันคือพริตวีมาโฮตราคนที่เก่งที่สุดเท่านั้นแกว่ายังไงจะฆ่าฉันเหรออยากฆ่าฉันเหรอฝันไปเถอะนะ เดี๋ยวว่าแต่ฆ่าเลยนะ แกจะโดนเล่น ด้วยกำปั้นของฉันด้วยซ้ำ แล้วฉันก็จะเรียกคนมา แกงงสินะก็ไม่เข้าใจ ฉันจะเรียกตำรวจไงเล่าตำรวจจะต้องเล่นงานแกแล้วจะต้องเละในเงื้อมือของฉันแกจะได้เรียนรู้บทเรียน คอยดูสิแกจะรู้ อืม
ได้งั้นก็เรียกตำรวจมาฉันจะบอกคารานว่าโมนิชาไม่อยากทำพิธีโรคา แกไปปั่นหัวโมนิชาสินะแกไม่อยากจะให้โมนิชาถอยเพราะโมนิชาขู่ว่าจะเจอกับแฟนก่อน งั้นมาดูกันว่าใครจะเข้าคุก เอามานี่มา ไหนบอกมาสิ โมนิชาไม่อยากจะแต่งงานแต่แกบังคับโมนิชา แกไม่ใช่แฟนโมนิชาด้วยนี่แล้วแกคือใครกันนะแล้วใครคือแฟนโมนิชาแกมาบ้านคารานงานใหญ่แบบนี้ ทั้งที่ไม่ใช่เพื่อนเขาถ้าแกเป็นเพื่อนคารานแกคงไม่อยากหักหลังเขา มีอะไร ฮะแกกลัวงั้นเหรอ นี่ ฮะ จะเงียบทำไมเล่า หน้าถอดสีเลยเหรอ คิดว่าฉันบอกคารันไม่ได้เหรอว่าแกกับโมนิชาวางแผนร่วมกัน ฉันจะบอกให้นะก่อนแกจะเปิดโปงฉัน ฉันจะเปิดโปงแกตอนหน้าคารานเลย แบบนั้นน่ะเอาไหม ฮะ เดี๋ยวนะนี่คาราน
เดี๋ยวเดี๋ยว จะบอกมันไม่ได้ ใจเย็นเย็นใจเย็นก่อนนะบอกมาว่าต้องการเงินเท่าไหร่บอกมาสิ ฉันมีเงินให้ จะหมื่นหนึ่งสองหมื่นสามหมื่นสี่หมื่นฉันมีหมดเลย
ไอ้ขอทานเอ้ยเอาเศษเงินของแกไปไว้ช่วยตัวเองเถอะ
งั้นฉันให้เพิ่มอีกฉันรวยนะ ไม่ต้องเป็นหมื่นเอาเป็นแสนเป็นล้านเลยต้องการเท่าไหร่ล่ะขอแค่แกอย่าปากมากนะ
ฉันรับเงินหลักล้าน หลายล้านเท่านั้น เงินที่แกเสนอให้ฉันน่ะมันกระจอก
ฉันเงียบเพราะแกได้ยินที่ฉันคุยกับโมนิชาหรอกนะ ไม่งั้นฉันจะสั่งสอนแกแน่ แต่ว่ามันเป็นใครนะ มันมาทำไมกัน ใครจ้างมันเป็นเงินล้านเลยเหรอ โฉยไอ้โง่เอ้ย
หลวงพ่อคนนี้ท่าทางแปลกมากๆ เขาหันหน้ายังกับไม่ชอบทำพิธีอย่างนั้นล่ะ แถมยังทำเป็นร่วมพิธีแล้วก็โยนดอกไม้แค่นั้นเอง ทำตัวแปลกมากเลย ถ้าไม่อยากมาแล้วจะมาทำไมกันนะ ดูน่าสงสัยจังเลย
แม่ครับแม่
โอ้
ย่าคะอยู่ไหนอะ
แม่
ย่าอยู่
ย่า
ย่าครับ
ใกล้รูปปั้น
คะ
แม่
ย่าอยู่ทางนี้
ย่า ย่า
ย่าอยู่ทางนี้
หนูกำลังไปค่ะ
อยู่ใกล้รูปปั้น
แผนสำเร็จ เราทำได้ดีมากแต่เรายังเอาเพชรมาไม่ได้ เราจะต้องขโมยมันให้ได้วันนี้
นี่ มีอะไร เห็นคนหล่ออย่างฉันจะตกใจทำไมเล่าไปกลัวไอ้หลวงพ่อนั่นดีกว่านะ จริงไหมฉันดูดีกว่ามันตั้งเยอะ
หลวงพ่อไหน
คนที่มาทำพิธีมันเห็นฉันกับโมนิชา เออคุยกันนะนะแล้วมันก็ขู่ฉันด้วยอ่ะ มันชี้มีดมาที่ฉันขู่ฆ่าฉันถ้าฉันบอกใครมันจะเปิดโปงเรื่องของฉันแล้วก็โมนิชาให้ทุกคนได้รู้
อะไรนะ
ใช่ฉันสงสัยนะฉันว่าไอ้นั่นมันต้องเป็นพระปลอมแน่มันต้องเป็นโจรปลอมตัวมา แล้วก็มาเพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งนะ จำได้ไหมตอนที่มีควันเต็มบ้านเมื่อกี้นี้นะจำได้หรือเปล่า
ทำไมเหรอ
ฝีมือมันแน่ฉันมั่นใจเลย ยายป้าดันจิตเนี่ยบาดเจ็บเพราะควันนั่น ใช่แล้ว เธอตกใจสินะที่ได้ข่าวนี้นะ ปีตาเองก็ตกใจตอนฉันบอกเรื่องหลวงพ่อปีตาจะได้ประทับใจฉันแล้วยิ่งตอนที่ฉันบอกว่าหลวงพ่อเป็นตัวปลอมเป็นโจรร้ายฉันเองก็จะรับบทเป็นพระเอกยังไงเล่า
ย่าของปิตาบาดเจ็บใช่ไหม
ใช่แล้ว
แล้วเธอลืมไปแล้วหรือไงว่านั่นน่ะไม่ใช่ย่าของเธอนะทำไมเธอถึงเป็นห่วงครอบครัวนั้นจริงๆเลยนะเธอตัดสินใจจะแต่งงานกับปิตาเพราะแผนของเราอะแต่ตอนนี้เธอเอาแต่ทำอะไรไร้สาระอยู่ได้ฉันเห็นนะว่าเธอไปกอดยายป้าสาราคุกเข่าขอร้องขอพลอยแบบนั้นน่ะแล้วก็เลิกคุยเรื่องนี้เลิกยุ่งกับคนพวกนี้ได้แล้วเลิกคิดเยอะแล้วตั้งใจทำเรื่องของโมนิชาซะโมนิชากำลังอารมณ์อ่อนไหวนะเรื่องริดวิทนะโมนิชาจะทำอะไรได้ล่ะ จะถอยถอดใจก็ยังได้เลยแต่ว่าเราต้องอยู่ข้างโมนิชาถ้าเธอทำอะไรนะไม่เลยเอาแต่พูดเรื่องหลวงพ่อกับปิตานี่ช่วยตั้งใจหน่อยได้ไหมฮะ
มันต้องดีแน่ ถ้าฉันไม่มาบอกอะไรเธอเลยแล้วไปบอกปีตาเลยเนี่ยเข้าใจไหมปีตาคงเข้าใจ มีแต่เธอที่ไม่เข้าใจไม่มีเหตุผลเลย
นี่ว่ายังไงนะ อยากจะบอกปิตาเรื่องหลวงพ่อเหรองั้นก็ไปเลยนะ ถ้าปิตาถามว่าเธอน่ะไปรู้มาได้ยังไงแล้วเธอน่ะจะตอบว่ายังไง
จะใช้สมองไงเล่าเข้าใจไหมเธอไม่มี
ถ้าเธอเอาเรื่องหลวงพ่อตัวปลอมไปบอกแล้วก็ไอ้หลวงพ่อมันจะเปิดโปงเธอนะ จะบอกว่าเธอร่วมมือกับนางโมนิชานะสิ หลวงพ่อมันจะมาทำอะไรก็เรื่องของมันสิจะไปสนทำไมกันเล่าฮะ
เธอพูดถูกนะ
แล้วหลังจากนี้ อย่าให้ฉันได้ยินชื่อนางปิตากับครอบครัวนั่นอีกนะอย่าทำเป็นห่วงนะเข้าใจหรือเปล่าและอีกอย่างนะคนเดียว ที่สำคัญตอนนี้นะ ก็คือโมนิชาถ้าอย่างนั้นนี้แล้วก็บอกเลยนะว่าเรานี่แหละจะแย่เองแล้วอีกอย่างหนึ่งนะ ถ้าเธออยากจะคุยอยากจะอวยกับพวกนางปิตานักแล้วก็ฉันจะทิ้งเธอเอง แล้วก็ไม่ต้องมาคิดมากด้วยเข้าใจเอาไว้เลยนะ แค่นั้นแหละ
ไม่ที่รัก
บาย
เออโอ
ย่าคะอ้ย่าเกรงนะคะใจเย็นๆค่ะผ่อนคลายเข้าไว้นะนั่งตรงๆด้วยค่ะ
ย เออ
ค่อยๆนะคะ
เออ
ค่อยๆนะอ่าค่ะเจ็บไหมคะเจ็บไหม
นี่คนถามนะไม่เจ็บคนเจ็บนะอยู่ตรงนี้ ถามอะไรเนี่ยโอ้ตายจริงเออ
อ่าใจเย็นๆนะคะ
อ่าผ่อนคลายอย่าเกร็งนะคะพี่ตาน่ะเก่งจะตายไปเธอช่วยฉันหายดีได้เลยนะอย่าลืมไปสิ
เออนี่คุณคะฉันเข้าใจดีค่ะแต่ว่าเธอน่ะไม่เข้าใจฉันน่ะปวดมาก มันปวดตึงไปหมดเลยนะคะ ส่วนเท้าเนี่ยฉันเองก็เจ็บมากเหมือนกันนะคะโอ้ย
เออปวดก็คือปวดไม่ว่าจะปวดตรงไหนมันเจ็บเท่าๆกันหมดนั่นแหละค่ะอีกอย่างหนึ่งนะป้าอย่าขยับคอทนไปก่อนนะคะทนไปก่อนจะได้ไหม
เออ นี่คุณพูดอะไรน่ะคอของคนเราน่ะมันเป็นจุดต้องระวังนะเอ่อมันใช้รองรับน้ำหนักของหัวหัวของเราที่มีสมองสมองที่ต้องทำงานตลอดเวลาฉะนั้นคอของเราน่ะรับบทบาทค่อนข้างหนักมาก
แต่ป้าคงจะลืมสินะว่าเท้าเราน่ะใช้รับน้ำหนักทั้งร่างกายแล้วก็หัวด้วยถ้าปีตาไม่มาฉันก็คงปวดหัวตายไป
เออ เออ เออ
ไปแล้วนะ
เออเออ
แล้ว
คะ
เออเออโอ้ยเออเออเออ
เอ่อเจ็บไหมคะเจ็บไหม
ระวังนะปีตา
โอ้ย
เจ็บไหมคะ
อ่าโอ้
ระวังนะ
ไม่เป็นไรนะครับย่าปีตารักษาย่าเองนะครับ
ย
ใช่ปีตาน่ะเก่งจะตายเธอช่วยรักษาไหล่ผมไว้ด้วยนะมานี่มาเดี๋ยวผมช่วยเองนะ
เธอช่วยหนูด้วยนะอย่าลืมสิคะ
ใช่เลย
หนูด้วยค่ะ
ใช่อะไรเหรอฮะ
อย่าเอาแต่ด่าหนูนะมันคือการช่วยเรียกสติยังไงล่ะคะแบบนั้นนะใช่ไหมล่ะ
โอ้
โอ้ย่า
โอ้โห
ยเออโอ้ยโอ้พูดแทงใจดำเจ็บเลย
ย่าค่ะโอเคแล้วค่ะ
เออคอย่าหักหรือเปล่า
ไม่ค่ะไม่หัก
ลองขยับช้าๆดูก่อนนะครับลองดู
อ่าลองขยับดูเนาะ
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าหมุนหมุนขวา
ดูโอเคแล้วนี่ครับ
อ่าอ่าอ่าโอ้โอ้
โอ้ดีเลย
โอ้ขยับได้ดีมาก
โอ้โห
โอ้ดีมากเลย
เลยนะคะตอนนี้เออ
รู้สึกเหมือนได้คอใหม่เลย
ฉันมั่นใจว่าเรื่องนี้เป็นฝีมือหลวงพ่อแน่ๆ เราสงสัยเขาตั้งแต่แรกแล้วเขาต้องลงมืออย่างแน่นอน เราจะต้องรู้ว่าเขาตั้งใจมาทำอะไรที่นี่กันแน่ ไม่มีหลวงพ่อที่ไหนทำแบบนั้นอย่างแน่นอน ไม่มีทาง แม้ว่าจะหิวแค่ไหนก็ตาม เขาต้องไม่กินอาหารอะไรสักอย่าง
เดี๋ยวก่อนสิปิตา สมน้ำหน้านะที่ย่าเธอบาดเจ็บน่ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะอย่ามาแช่งครอบครัวของฉันแบบนั้นนะฉันไม่ชอบไม่งั้นฉันจะ
แล้วทำไมเหรอฉันน่ะมีเรื่องจะคุยกับเธอฉันไม่สนใจหรอกนะว่าย่าเธอน่ะจะเป็นยังไง เธอเองน่ะก็ชอบทำร้ายคนอื่นเหมือนกันไม่ใช่เหรอ
ฉันเนี่ยนะ
รู้อะไรไหม เราน่ะต่างมีเรื่องที่เหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งแต่ว่าฉันน่ะไม่อยากจะยอมรับเลย
เดี๋ยวก่อนเราไม่มีอะไรที่เหมือนกันเลยสักอย่างเดียว เพราะฉันน่ะชอบเปรียบเทียบตัวเองกับคนดีเท่านั้นน่ะแหละแต่ว่าเธอเนี่ยไม่มีความดีเลย
นี่เธอเลิกเถียงไร้สาระดีกว่านะปิตาออโรราฟังฉันให้ดีนะรู้ไหมว่าฉันน่ะต้องการอะไร และสิ่งนั้นเธอเองก็ไม่อยากให้ฉันได้ด้วยเหมือนกัน
ฉันไม่รู้ว่าเธอมีเจตนาอะไรนะแล้วฉันก็ไม่รู้ด้วยว่าเธอทำแบบนี้ทำไมด้วยการแช่งคนอื่นน่ะมันไม่ดีเลยนะรู้หรือเปล่าล่ะ
ใช่ฉันเองก็ไม่รู้ว่าเธอน่ะคิดอะไรเหมือนกันหรอกนะปิตาออโรราฉันก็เลยไม่ยอมไง
ก็ใช่ไง ฉันอยากจะช่วยคารานนี่
ชัดเจนดีนี่ฉันก็อยากช่วยนะ
โดยการใส่ร้ายคารานฉันไม่ยอมหรอกนะ
ก็ใช่ไงแสดงว่านี่คือแผนของเธอสินะเธอบอกให้คาราน่ะขอมั่นกับฉันต่อหน้าสื่อข่าวถูกหรือเปล่าล่ะ
โมนิชาเธอนี่บ้าหรือไงเธอคิดเหรอว่าคารานจะฟังฉันทุกอย่างนะไม่มีทางหรอกการแต่งงานมันเรื่องใหญ่มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะมันคือเรื่องของทั้งชีวิตเลยเดี๋ยวก่อนนะ คนอย่างเธอจะเข้าใจหรือเปล่าเนี่ย ว่าความรักมันคืออะไรกันแน่น่ะ เธอช่วยใครทำเรื่องชั่วๆนี้กันแน่ล่ะเธอทำตามที่เขาบอกทุกอย่างเลยนี่นะเธออยากจะทำลายชีวิตของคารานนี่แต่เรื่องที่ฉันพูดเนี่ย ฉันกำลังพูดถึงความรักที่แท้จริงต่างหากล่ะ คารานเขาอยากจะใช้เวลาทั้งชีวิตกับเธอนะเธอจะลากฉันมาเอี่ยวทำไมกันเนี่ย เธอได้โอกาสทองในการแก้ตัวแล้วนี่แล้วเธอจะมาโทษฉันทำไมกันล่ะเธอก็ทำตัวให้ดีสิกลับตัวเป็นคนดีซะ
ช่วยเลิกพูดจาไร้สาระสักที จำที่ฉันพูดได้หรือเปล่าล่ะปิตา นี่ตอนนี้เนี่ยฉันบอกให้ผู้พิพากษาเชื่อฉันได้แล้วว่าคาราน่ะหลอกขืนใจฉันน่ะสิเขาน่ะสัญญาจะแต่งงานกับฉันเขาพาฉันไปที่ห้องแล้วก็ขอฉันมั่นจำได้หรือเปล่าล่ะว่าเรื่องพยานของเธอน่ะฉันใช้เงินซื้อหมดแล้วล่ะจ้า ฉันน่ะไม่ได้โง่นะเธออย่าลืมสิเธอน่ะประกันตัวคารานได้และเธอเองก็มีแผนที่จะทำให้เขาหลุดคดีนี้
อะไรที่มันผ่านไปแล้วก็ให้ผ่านมาไปสิอะไรที่เกิดขึ้นมันผิดแต่ตอนนี้อะไรอะไรมันก็ดีขึ้นแล้วนี่เธอควรจะเริ่มต้นใหม่นะ เธอควรจะดีใจด้วยซ้ำที่คารานเขาได้ออกมาจากคุกนะคารานเขาจะเป็นสามีในอนาคตของเธอนะเธอควรดีใจกับเขาหน่อยสิ
เธอจะมาโกหกหลอกลวงฉันแบบนี้ไม่ได้หรอกนะฉันรู้ทันเธอดีอย่าทำมาเป็นเก่งหน่อยเลยเรื่องความฉลาดน่ะฉันไม่แพ้ใคร จะเถียงไปมันก็เท่านั้น
เธอได้โอกาสดีๆในชีวิตเธอกลับไม่เอาเนี่ยนะเธอจะได้แต่งงานเข้าบ้านดีๆเลยนะเธอจะได้แต่งงานกับคาราลูตราเธอควรจะให้ค่ากับสิ่งที่จะได้สิสงสัยทำไมเนี่ยคิดอะไรของเธอเน่ะเธอไม่ควรสงสัยฉันแล้วสิฉันเป็นแค่เพื่อนเขาเท่านั้นเองแค่นั้นน่ะ
แล้วนี่เธอคิดว่าฉันจะยอมบอกเธออย่างนั้นเหรอว่าฉันน่ะคิดอะไรอยู่กันแน่นะฮะ การอัดวิดีโอน่ะมันเป็นหลักฐานได้แต่ว่าเธอยังยืนอยู่ตรงนี้พยายามพิสูจน์ว่าฉันผิด ฉันน่ะ หลอกคารานเธอยืนต่อหน้าศาลแล้วเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง บอกมาสิเธอน่ะนอกใจคู่หมั้นของเธอพริตวีแล้วไปหาคารานตั้งแต่ตอนไหนกัน คิดว่าฉันโง่อย่างนั้นเหรอที่ฉันมองไม่ออกนะฮะตอบมาสิ ตอนเธอเต้นกับคู่หมั้นเธอพริตวีสายตาเธอน่ะเอาแต่จ้องคารานเธอน่ะไม่ยอมละสายตาจากเขาด้วยซ้ำไปเหมือนกับว่าเธอสองคนแอบมีอะไรลึกซึ้งต่อกันเธอมองคารานด้วยความรักความคลั่งไคล้และความห่วงใยฮะ อย่ามากล่าวหาฉันหน่อยเลยเธอนั่นแหละที่ไร้สาระบ้าบอและก็หลอกลวงตัวเอง แสดงว่าพริตวีน่ะพูดถูกเธอน่ะนอกใจเขาอยู่ทั้งที่เธอผิดแต่ว่าเธอน่ะกล้ากลับมากล่าวหาฉันความเงียบของเธอน่ะพิสูจน์เธอแล้ว ฉันอาจจะหลอกคารานแต่ว่าเธอน่ะหลอกลวงตัวเอง เธอน่ะคบกับพริตวีในฐานะคู่หมั้นของเขา ซึ่งไม่ได้เหมาะสมอะไรกับเธอเลยด้วยซ้ำไปเธอน่ะเมื่อไหร่จะปล่อยให้พริตวีเป็นอิสระสักทีล่ะฮะ ฉันน่ะอยากจะรู้จริงๆเลย
หุบปาก คนอย่างเธอห้ามพูดเรื่องนี้เป็นอันขาดเธอพูดว่าไงนะฉันไม่มีทางเจ้าเล่ห์ไปมากเท่าเธอหรอกฉันไม่ใช่คนชั่วเหมือนเธอนี่เธอมีเพื่อนบ้างหรือเปล่าฮะ คิดดีๆตอบให้ได้สิเธอมีเพื่อนบ้างไหม คงจะไม่มีหรือไม่ก็มีแต่พวกโจรใช่ไหมล่ะ เธออาจจะเป็นเพื่อนกับพวกโจรที่สนับสนุนโจรด้วยกันเพราะโจรน่ะชอบทำอะไรแบบนี้ยังไงล่ะเอาแต่วางแผนชั่วๆทำทุกอย่างเพื่อตัวเองเท่านั้นเธอน่ะมันเห็นแก่ตัวมากๆเลย มิตรภาพความรักความเคารพความดีทั้งหลาย ผู้หญิงอย่างเธอคงไม่เข้าใจเพราะว่าเธอน่ะมันชั่วมากเธอไม่มีทางเข้าใจเรื่องพวกนี้ได้เลยอย่างแน่นอนเธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่ามิตรภาพน่ะคืออะไรกันแน่เธอไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเพื่อนน่ะเสียสละเพื่อเพื่อนได้แล้วเธอจะมาถามฉันทำไมกันเนี่ยคนอย่างฉันน่ะ มิตรภาพมันคือสิ่งสำคัญมากๆเลย เราไม่สนหรอกนะว่า เราจะทำเพื่อกำไรหรือว่าเพื่อผลประโยชน์อะไรทั้งนั้น มันคือความรักความสัมพันธ์ที่เรามอบให้กันเพื่อให้อีกฝ่ายหนึ่งเขามีรอยยิ้มแล้วก็มีความสุขของแบบนั้นน่ะเงินซื้อไม่ได้หรอกนะ เธอเข้าใจไหม แล้วเธอน่ะ รู้จักกับพริตวีได้ยังไงกัน
คนพวกนี้บังคับให้ฉันต้องทำแบบนี้ ถ้าอยากจะตายก็แล้วแต่แล้วกัน เออคุณจะเอาอะไรเหรอ
แล้วคุณเป็นใครเหรอ
เออ ผมกัญชยามิชราผมเป็นคนของหลวงพ่อผมบอกคุณแล้วไง
เออใช่แล้วคุณบอกแล้วค่ะเออขอโทษทีนะคะที่จำไม่ได้ เออ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่เสียมารยาทนะคะ คือว่าฉันเออแค่เข้ามาเอาของนิดหน่อยและฉันต้องรีบเรียกตำรวจมาแล้ว
เห็นปืนแล้วสินะ ฉันจะให้ข้อเสนอ ที่เธอปฏิเสธไม่ได้ ถ้าเธอปฏิเสธ เธอต้องตาย
ไม่มีใครมาช่วยเราทันแน่ เห็นทีจะต้องจัดการมันเองซะแล้ว เสนออะไรล่ะฮะ บอกมาสิว่าตกลงเป็นใครกันแน่น่ะ
ฉันไม่ใช่หลวงพ่อ ไม่ได้ชื่อกันชยาม ฉันซามา ฉันรู้สึกดีนะที่ได้พูดชื่อตัวเองแต่ว่าช่างมันเถอะ คาลาลูตรามีสิ่งที่เป็นของฉันอยู่นะ แต่ปัญหาก็คือถ้าบอกความจริงไปใครก็คงไม่ยอมให้ฉันไปชิงมันมาฉันจะเอาทุกอย่างไปด้วยตัวฉันเอง ต่อให้ฉันต้องฆ่าทุกคน ฉันก็ไม่สน ฉันต้องขอโทษด้วย แต่ว่าเลือดเนี่ย มันต้องแลกด้วยเลือด
ไม่ว่าแกจะชื่อบ้าอะไรก็ตามฉันไม่สนใจหรอกนะ และไม่อยากจะรู้ด้วยซ้ำ ฉันน่ะอยากจะถามว่าแกน่ะจะขอโทษฉันไหมเพราะว่าฉันน่ะคงอาจจะเปลี่ยนใจก็ได้แต่ถ้าแกทำร้ายครอบครัวฉันล่ะก็ เราน่ะได้เห็นดีกันแน่เพราะว่าฉันน่ะรักครอบครัวฉันที่สุดในโลกเลย ฉันจะไม่ยอมให้ใครทำอะไรครอบครัวฉัน ถ้าแกจะทำร้ายครอบครัวฉัน ฉันบอกเลยว่า เราได้เห็นดีกันอย่างแน่นอน รีบออกไปจากที่นี่ซะ
เฮ้ย